วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โดยนายศรีสุวรรณได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือเพื่อขอให้กกต.ตรวจสอบว่าการที่พรรคก้าวไกลตั้งบุคคลทั้ง 3 ให้เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล คือ นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ นายปิยบุตรแสงกนกกุล และนางสาวพรรณิกาวานิช ซึ่งทั้ง 3 คนปรากฏพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล ทั้งมิติการวางกลยุทธ์และนโยบาย ดังนั้นการทำกิจกรรมต่างๆของพรรคนั้นเข้าข่ายผิดกฎหมาย ดังนั้นตนจึงยื่นหนังสือให้กกต.ตรวจสอบว่าเป็นการครอบงำหรือไม่ หรือเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่ฝ่าฝืนมาตรา 28 และมาตรา 29 พรบ.พรรคการเมือง ปี 2560 หรือไม่ ตนต้องการให้กกต.ตรวจสอบไต่สวนสอบสวนและวินิจฉัยว่าผิดหรือไม่ หากกกต.วินิจฉัยว่าผิดตามมาตรา 28 เพราะฉะนั้นมาตรา 29 ก็ต้องวินิจฉัยตามมาด้วย ซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวกับห้ามพรรคการเมืองใดหรือบุคคลสมาชิกพรรคเข้ามาชี้นำหรือก้าวก่ายกิจกรรมของพรรคไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม แต่ในมาตรา 29 มีบทลงโทษรุนแรง หากกกต.วินิจฉัยว่าเข้าข่าย ก็เป็นเหตุที่นำไปสู่การยุบพรรคได้ตามมาตราที่ 92 อนุมาตรา 3 เช่นกัน เพราะที่ผ่านมาจะเห็นว่าทั้ง 3 คนขับเคลื่อนนโยบายของพรรคก้าวไกล หรือการผลักดันประเด็นการกระจายอำนาจ และการปฏิรูปกองทัพ ซึ่งประเด็นเหล่านี้ได้มาปรากฏอยู่ในนโยบายของพรรคก้าวไกล นี่เป็นตัวอย่างว่าทั้ง 3 คนครอบงำพรรคก้าวไกลหรือไม่ ทั้งนี้จะเห็นว่านับตั้งแต่ก่อตั้งพรรคก้าวไกลทั้ง 3 คนมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเชิงนโยบาย และกิจกรรมการขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง และประเด็นล่าสุดที่รู้เห็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งการกระทำของทั้ง 3 คนเข้าข่ายการครอบงำ ชี้นำกิจกรรม หรือกิจกรรมของพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม